สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะมัวแต่ ยุ่งกับการย้ายบ้านนะครับ คลิปนี้นะครับเอาง่ายๆกันเลย เราจะมาวาด แบทแมนแบบง่ายๆนะครับ ให้น้องๆหลายๆคนได้วาดตามกันได้นะครับ อันดับแรกกำหนดจุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วก็ วาดเขียนเป็นรูปตัว U นะครับ ตัว U ใหญ่ๆเลยนะครับ เป่า ให้คางอยู่ประมาณจุดกึ่งกลางนะครับ ลงมาอีกปึ๊บ อาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็จะขีดเฉียงเฉียงลงมานะครับ แล้วอันนี้ก็เฉียงขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะขีด ส่วนที่แบ่งของหน้ากากกับหน้านะครับ นี่ แล้วเราก็จะวาดลูกกระตานะครับ เป็นเหมือนใบไม้ อ่าลูกกระตาอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนใบไม้ให้ใกล้ขนาดใกล้เคียงกันหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ปากนะครับ มีตรงแก้มให้ด้วย อ่าเหมือนแบทแมนเรากำลังอมลูกอมอยู่นะครับ ต่อมานะครับวาด ลำตัวนะครับเป็น ตัว U เหมือนกันนะครับ แบทแมนของเราจะดูแบบว่า ลงพุงเล็กน้อยนะครับ ขีดเส้นแบ่งตรงนี้จะเป็นเข็มขัดนะครับปึ๊บ แล้วก็ สัญลักษณ์ของแบทแมนนะครับเป็นค้างคาว ตรงนี้เป็นหางนะครับปึ๊บนี่ จริงๆอยากมันจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราวาดแบบรายละเอียดน้อยๆเนาะ อ่าต่อมานะครับ วาดเป็นเท้านะครับยืดออกมา ออกมาด้านข้างนิดนึงแล้วกันนะครับปึ๊บ แล้วก็เป็นถุงเท้า ทีนี้ข้างนี้ก็จะเป็นงองอนิดนึงนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ แล้วก็แขนข้างนี้ก็ ยืดออกมาหน่อยปึ๊บ แขนข้างนี้ก็ กางออกเหมือนกันนะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ เป็นผ้าคลุมของแบทแมนนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ นี่นะครับ เป็นแบทแมนแบบง่ายๆนะครับ น้องๆลองวาดตามกันดูได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ไม่ได้โปรโมทช่องมานานแล้ว อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องวาดการ์ตูนกันเถอะของเราด้วยนะครับ ช่องเฟซ เอ้ย ช่อง YouTube นะครับ หรือว่ากลุ่มใน Facebook นะครับ เข้าไปคุยกันได้ มีน้องๆหลายคนนะครับ เอาคลิปไป เอ้ย เอาผลงานไปให้ดูไปโชว์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับแบทแมนแบบง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ